นะครับสำหรับใน part นี้นะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องของ โครงสร้างพื้นฐานของพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์บ้างนะครับ โครงสร้างพื้นฐานของระบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันจะประกอบไปด้วย หลักสำคัญทางเทคโนโลยีพื้นฐานนะครับที่จะนำมาใช้เป็น สิ่งที่จะพัฒนาระบบพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นะครับทีนี้เรามาดูโครงสร้างพื้นฐานของมันนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับ ทีนี้โครงสร้างพื้นฐานของมันเนี่ยมันจะประกอบไปด้วย4ส่วนนะครับที่เป็นองค์ประกอบหลักๆนะครับอันแรกก็คือเรื่องของตัว ระบบเครือข่าย ระบบเครือข่ายหรือระบบ network นั่นเองนะครับ ตัวระบบเครือข่ายหรือระบบ network เนี่ยมันจะเป็นการเชื่อมระหว่างเครื่องคอมพิวเตอร์ตั้งแต่2เครื่องขึ้นไปนะครับ วัตถุประสงค์หลักๆของมันก็คือทำให้คอมพิวเตอร์สามารถที่จะสื่อสารกันได้ นะฮะสำหรับ ในเรื่องของพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ที่เรากำลังเรียนกันอยู่เนี่ยนะครับก็จะอาศัยโครงสร้างพื้นฐานของระบบ network เช่นเดียวกัน นะครับเราอาจจะใช้ลักษณะเครือข่ายท้องถิ่นนะครับหรือที่ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า LAN เนาะ มีเครือข่ายระดับเมืองนะครับเป็น MAN หรือว่าเครือข่ายระดับกว้างแบบ WAN นะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็จะรวมถึงเครือข่ายทั้งเป็นทั้งอินเทอร์เน็ตแล้วก็อินทราเน็ตด้วย นะครับ อย่างที่2นะครับองค์ประกอบที่2ที่เราจะต้องพูดถึงกันเลยก็คือช่องทางการติดต่อสื่อสารนะครับก็คือตัว Channel Communication นะครับ ตัวนี้นะครับมีวัตถุประสงค์เพื่อใช้ในการแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่าง ผู้ให้บริการนะครับกับ ผู้รับบริการหรือว่าผู้ใช้บริการนะครับผ่านทางเครือข่ายโทรคมนาคมต่างๆในลักษณะของช่องทางการสื่อสารทั้งแบบที่ เป็นแบบมีสายนะครับแล้วก็แบบที่เป็นแบบไร้สายที่เป็น wireless นะครับ อันแบบที่3ก็คือเรื่องของการจัดรูปแบบและการเผยแพร่เนื้อหานะครับ อันนี้มันจะพูดถึงเรื่องของการจัด รูปแบบของเนื้อหาเพื่อนำเสนอในส่วนของสินค้าและก็บริการนะครับอาจจะอยู่ในรูปของ รูปภาพนะครับภาพเคลื่อนไหวนะครับเป็นเสียง หรืออาจจะเป็นสื่อต่างๆนะครับเป็นวิดีโออะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับผสมรวมกันมา แล้วส่งผ่านไปทางเว็บไซต์หรือผ่านทางเครือข่ายของอินเทอร์เน็ต นะครับไปยังให้ผู้ใช้บริการนะฮะ ในองค์ประกอบที่4เนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญเดี๋ยวเรามีบทหนึ่งเลยนะครับสำหรับเรื่องของ ระบบรักษาความปลอดภัยในข้อ4เนี่ยเดี๋ยวเรามีบทหนึ่งแยกออกไปเลยนะครับอันนี้อธิบายคร่าวๆก่อนเนาะ ระบบรักษาความปลอดภัยหรือว่าระบบของ Security เนี่ยนะครับเป็นระบบที่มีความสำคัญมาก นะครับ มันมีหน้าที่ในการอำนวยความสะดวก นะครับให้กับลูกค้าแล้วก็ทั้งการสั่งซื้อสินค้าแล้วก็ บริการ คุณอย่าลืมว่าตัวพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์มันเป็นเรื่องของการซื้อการขายเนาะมันเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง นะครับตัวลูกค้าเองก็อาจจะต้องมีการกรอกข้อมูลส่วนตัวนะครับอาจจะมีกรอกข้อมูลทางด้านการเงินเข้ามานะครับระบบ Security พวกนี้จึงได้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก นะฮะในการป้องกันข้อมูลต่างๆนะครับรวมถึงข้อมูลของเราเองนะครับไม่ใช่เฉพาะข้อมูลลูกค้า ทีนี้ ในส่วนของระบบรักษาความปลอดภัยเนี่ยนะครับ มันก็จะมีทั้งการรักษาความปลอดภัยบนเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับความปลอดภัยของข้อมูลนะครับการเข้ารหัสข้อมูลอะไรต่างๆนะครับซึ่งพวกนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะสำคัญนะครับค่อนข้างจะสำคัญนะผมว่ามันสำคัญมากๆเลยแหละ นะครับ แต่อันนี้เดี๋ยวเรามีบทหนึ่งนะครับแล้วเราไปพูดถึงในบทหัวข้อระบบรักษาความปลอดภัยในระบบพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์แล้วกันนะฮะ อันนี้ผมพูดคร่าวๆ ที่เรามาดูโครงสร้างพื้นฐาน นะครับ เดี๋ยวก่อนนะโอเคโครงสร้างพื้นฐานด้านเทคโนโลยีนะครับทีนี้โครงสร้างพื้นฐานทางด้านเทคโนโลยีเนี่ยนะครับ มันจะประกอบไปด้วยหลายๆส่วนด้วยกันนะครับโดยหลักๆเลยเนี่ยเราจะมีกันอยู่3ส่วน นะครับเราจะมี3ส่วนที่มันเกี่ยวข้องนะครับส่วนที่1เราเรียกมันว่าฮาร์ดแวร์ ส่วนที่2เราเรียกว่าซอฟต์แวร์ส่วนที่3ก็คือ peopleware นะครับ3ส่วนเนี่ยประกอบกันขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นโครงสร้างพื้นฐานของทางด้านเทคโนโลยี นะครับซึ่งอันนี้เราน่าจะได้เรียนมาจากคอมพิวเตอร์เบื้องต้นแล้วใช่ไหมครับดังนั้นอันนี้ก็ผมไม่ลงลึก detail นะเราพูดกันคร่าวๆก็พอเนาะ มาดูส่วนของฮาร์ดแวร์นะครับฮาร์ดแวร์คืออะไรนะครับฮาร์ดแวร์คืออะไรก็ได้ที่คุณมองเห็นคุณจับต้องได้ นะครับเราถือว่าเป็นฮาร์ดแวร์ทั้งหมดนะครับอาจจะอยู่ในรูปของหน่วยรับข้อมูลเข้านะอาจจะพวกคีย์บอร์ดพวกเมาส์ พวกสแกนเนอร์นะครับหรือกล้องถ่ายภาพอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือ input unit หรือหน่วยรับข้อมูลเข้าหน่วยประมวลผลกลางล่ะ หน่วยประมวลผลกลางหรือ Central Processing Unit เนี่ยนะครับในนี้ก็จะทำหน้าที่ในการคำนวณและประมวลผล จำได้ไหมเอ่ย หน่วยประมวลผลกลางมีอะไรบ้างมี CU มี ALU มี Memory ใช่ไหมครับที่เราเคยเรียนกันในวิชาเกี่ยวกับ สถาปัตยกรรมคอมพิวเตอร์นะครับอันนี้อยู่ในหัวข้อนั้นแหละนะครับซึ่งในวิชานั้นเราก็ลง detail กันค่อนข้างลึกมาก นะครับ อันนี้ก็คือผมพูดคร่าวๆแล้วนะครับถือว่าเรียนแล้วเนาะ อันต่อมาก็คือหน่วยความทรงจำนะครับหรือว่า memory unit ซึ่งอันนี้ก็ในส่วนของ memory unit มันก็จะมีทั้งที่เป็นแบบ เป็น ROM นะครับเป็น RAM เนาะอันนั้นก็อยู่ในหัวข้อของหน่วยความจำนะครับอาจจะเป็น storage หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเป็น SSD เป็น hard disk เป็น CD เป็นอะไรก็ว่าไป นะครับอันนี้ก็มีเรียนกันในวิชาสถาปัตยกรรมเนาะอันนี้ผมผ่านนะ ในเรื่องของอุปกรณ์ output นะครับอุปกรณ์ output คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการแสดงผลครับ การแสดงผลเนี่ยมันจะมีทั้งเป็น hard copy แล้วก็ soft copy hard copy คือ แสดงผลในรูปที่เราจับต้องได้ soft copy คือแสดงผลในรูปของที่เราจับต้องไม่ได้ hard copy ได้แก่อะไรล่ะอาจจะ เป็นกระดาษนะครับเป็นออกปริ้นออกมาเราเรียกว่า hard copy แต่ที่โชว์บนหน้าจอเนี่ยนะครับที่โชว์บนหน้าจอเราเรียกมันว่า soft copy นะครับ อันต่อมานะครับอันต่อมาที่เราจะต้องพูดถึงกันนะครับก็อันนี้ก็เรียนแล้วเหมือนกันนะครับผมมั่นใจว่านักศึกษาเรียนมาแล้วนะครับ ในส่วนของซอฟต์แวร์ฮะซอฟต์แวร์มันทำหน้าที่ในการควบคุมการทำงานของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ นะครับหรือที่เราอาจจะเรียกว่าซอฟต์แวร์เรียกว่าแอปพลิเคชันเรียกว่า โปรแกรมเลยก็ได้ นะครับมันเป็นชุดคำสั่งที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อ นะครับให้คอมพิวเตอร์นะทำงานได้ตามวัตถุประสงค์และเป้าหมาย คือคอมพิวเตอร์มันเป็นอุปกรณ์นะครับฮาร์ดแวร์เป็นอุปกรณ์เนาะจิ้มจิ้มเสียบเสียบต่อต่อกันไว้มันทำงานเองไม่ได้ นะครับจนกว่าจะมีคนเนี่ยเขียนโค้ดชุดคำสั่งเพื่อสั่งให้มันทำงาน นะครับซึ่งซอฟต์แวร์มันก็จะมีอยู่ 2 แบบ ซอฟต์แวร์ระบบนะครับเป็น System Software กับ Application Software นะครับซอฟต์แวร์ระบบคืออะไร ซอฟต์แวร์ระบบก็คือโปรแกรมที่ทำหน้าที่ในการควบคุมฮาร์ดแวร์และอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้นะครับอาจจะแบ่งออกเป็น OS Operating System นะครับ Operating System ก็คือชุดซอฟต์แวร์ที่ใช้ควบคุมการทำงานของอุปกรณ์ นะครับ ถ้าทุกวันนี้ก็จะมีค่ายใหญ่ๆ ก็อย่าง Microsoft Windows นะฮะ เราก็ใช้ Microsoft Windows กันอยู่ แล้วก็จะมีของ Apple นะครับ ในตระกูลสาย Mac นะสาย Mac OS ต่างๆนะครับ ตระกูล iOS ทั้งหลาย ถ้านอกจากนั้นก็จะมีอย่างของ ตระกูล Linux นะครับ อย่างพวก Ubuntu พวก Red Hat พวก Scala อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีอีกหลายตัวเลย นะครับสำหรับบนอุปกรณ์มือถือนะครับ ก็อาจจะมีพวก Android นะครับ iOS อะไรพวกนี้นะครับ ต่อมานะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือตัวเขาเรียกว่าซอฟต์แวร์ประยุกต์ซอฟต์แวร์ประยุกต์อะไร ซอฟต์แวร์ประยุกต์นี่ก็คือเป็นซอฟต์แวร์ที่เราเขียนขึ้นมาเพื่อใช้งานเองนะครับ เพื่อ ให้คอมพิวเตอร์เนี่ยทำงานให้เราอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นโปรแกรมตัวใดตัวหนึ่งที่ เราสร้างขึ้นมาเพื่อทำงานโดยเฉพาะนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือในเรื่องของซอฟต์แวร์เนาะ อ่ะถ้าเป็น peopleware ล่ะ people เนี่ย ถ้าแปลตรงตัวก็คือกลุ่มคนเนาะคือกลุ่มคนนั่นแหละนะครับ peopleware ก็คือบุคลากรที่ทำงานอยู่กับ คอมพิวเตอร์นะฮะ โดยปกติแล้วเนี่ยมันก็จะมี ตัว administrator นะครับ หรือว่า system manager เนี่ยผู้จัดการระบบ มีนักวิเคราะห์ระบบ มีโปรแกรมเมอร์ มีผู้ใช้งาน นะครับ โดยผู้จัดการระบบนะฮะเขาจะทำหน้าที่ในการวางแผน วางนโยบายการใช้งานคอมพิวเตอร์ให้เป็นไปตามเป้าหมายของหน่วยงาน แต่ขณะที่นักวิเคราะห์นะครับหรือ System Analyst เนี่ยนะครับ ก็คือผู้ที่ศึกษาระบบงานเดิมเพื่อทำระบบงานใหม่ วิเคราะห์ความเป็นไปได้ ศึกษาความเป็นไปได้ นะครับ เพื่อให้ทางด้านทีมโปรแกรมเมอร์เนี่ยสามารถจะสร้างโปรแกรมตามความต้องการได้ ส่วนตัวโปรแกรมเมอร์คืออะไร โปรแกรมเมอร์ก็คือผู้เขียนโปรแกรมสั่งงานเครื่องคอมพิวเตอร์ครับ เขาจะเป็นคนที่เขียนโค้ดเพื่อสร้างโปรแกรมขึ้นมานะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายคือตัวของผู้ใช้งานเอง นะครับ ตัวของผู้ใช้งานก็คือกลุ่มผู้ที่ใช้งานเครื่องคอมพิวเตอร์ หรือใช้งานซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์นั้นๆนะครับ อันนี้ก็จะมีด้วยกันอยู่ 4 กลุ่มเนาะ นอกจากนั้นเนี่ยเราอาจจะคุยกันถึงเรื่องของ เขาเรียกอะไรล่ะ การจัดสรรทรัพยากร database อะไรเนี้ยนะครับ การสื่อสารทางคมนาคมอะไรต่างๆนะครับ อันนี้คือ มันอยู่ในวิชาโครงสร้างเนาะโครงสร้าง สถาปัตยกรรมคอมพิวเตอร์นะครับ อันนี้ผมขออนุญาตข้ามเลยละกันเนาะ เพราะว่าเราก็น่าจะรู้ๆกันอยู่แล้วแหละนะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องของ M-commerce บ้าง เมื่อกี้เราคุยเรื่อง e-commerce ใช่ไหมครับ M-commerce เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของ mobile commerce mobile เกี่ยวกับเขาเรียกอะไรนะ พาณิชย์อีเล็กทรอนิกส์บนโทรศัพท์เคลื่อนที่ นะครับเขาเรียกว่า M-commerce นะครับ จะคล้ายๆกับ e-commerce นะ เมื่อก่อนเนี่ยเราเคยเอามารวมกันนะครับ แต่ถ้าหากว่าพูดถึง e-commerce เนี่ยบางคนอาจจะนึกถึง การใช้งานบนคอมพิวเตอร์บนโน้ตบุ๊กนะครับ แต่ทุกวันนี้เราสามารถใช้ระบบ e-commerce นะครับพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ย ผ่านในส่วนของ mobile ได้ หรือผ่านโทรศัพท์มือถือได้ มันก็เลยมีนิยามคำว่า m-commerce ขึ้นมานะครับ พาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ บนโทรศัพท์เคลื่อนที่หรือ m-commerce เนี่ยเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะว่าตอนนี้สื่ออินเทอร์เน็ตเนี่ยมันเข้ามามีบทบาท ในชีวิตประจำวัน แล้วก็ในการประกอบธุรกิจ นะครับเป็นอย่างมากเลย ไม่ว่าจะเป็นการซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการขาย การติดต่อสื่อสาร การค้นคว้าวิจัยนะครับ การค้นหาข้อมูลความรู้ นะครับ ซึ่งมันเพิ่มขึ้นอย่างมากนะครับ แล้วก็มันเข้าถึงกลุ่มนะครับ กลุ่มของผู้ใช้งานเนี่ยหลากหลายมากขึ้น นะครับ ด้วยราคาที่มันก็ไม่ได้แพงเวอร์วังอะไรมากมายนะครับ เราสามารถที่จะจับต้องได้นะครับ mobile ทุกวันนี้เครื่อง 2 3 พัน 4 พันนะครับ5,000 ก็สามารถท่องอินเทอร์เน็ตได้ละนะครับ ใส่ซิมได้มันก็เล่นเน็ตได้ละ นะครับ ส่วนประสิทธิภาพของแต่ละรุ่นอันนั้นก็จะว่ากันอีกทีหนึ่ง นะครับ ทีนี้คำว่า m-commerce เนี่ยนะครับ มันก็คือการดำเนินกิจกรรมหรือว่าอะไรก็ตามที่ ทำอยู่บนอุปกรณ์ที่เป็น mobile หรือว่าบนมือถือ นะครับ หรือบางคนอาจจะเรียกมันว่าอุปกรณ์พกพาแบบไร้สายก็ได้นะครับ ทั้งการซื้อการขายนะครับ การสั่งสินค้าทั้งที่เป็นแบบ เป็นบริการ หรือว่าเป็นตัวสินค้าเอง นะครับ รวมทั้งการส่งอีเมลการถ่ายรูปส่งวิดีโออะไรต่างๆเนี่ย เราจะเห็นว่า มันแพร่หลายมากขึ้น นะครับ เราแพร่หลายมากขึ้น แล้วก็มันได้รับการยอมรับนะครับมากขึ้นนะครับ ลักษณะสำคัญเนี่ยของ M-commerce เนี่ยก็คือว่ามันทำให้การเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายกลุ่มลูกค้าเนี่ยมันสะดวกและรวดเร็วขึ้นนะครับด้วยเหตุผลอย่างเงี้ยนะฮะมันก็เลยทำให้ จำนวนอุปกรณ์สื่อสารเนี่ยนะครับมันมีเพิ่มมากขึ้น นะครับมันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ทุกวันนี้ใครก็มีโทรศัพท์มือถือที่ต่ออินเทอร์เน็ตได้ นะครับมันไม่ได้เป็นของหายากอย่างสมัยผม ยังหนุ่มๆเนี่ยนะครับ โทรศัพท์ที่จะต่อกับอินเทอร์เน็ตได้นี่แพงนะ มันไม่ใช่ว่าถูกๆนะครับ สมัยก่อนเนี่ยซิมแรกที่ผมเคยซื้อเนี่ยผมซื้อซิมเนี่ยนะครับราคา900กว่าบาท ซิมโทรศัพท์เนี่ยฮะ900กว่าบาทในขณะที่ทุกวันเนี่ย ซิมเราแทบจะแจกฟรีกันอยู่แล้วนะครับตามตลาดนัดเนี่ยแทบจะแจกซิมฟรีกันอยู่แล้ว นะครับ ซึ่งทุกวันนี้เราจะเห็นว่า ราคาของอุปกรณ์เนี่ยมันถูกลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแล้วก็ ค่าใช้จ่ายในการใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยมันก็ลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับทุกวันนี้ผมใช้เน็ต ของ ค่ายหนึ่งอยู่ นะครับเหมาจ่ายเลยเดือนละ200กว่าบาทนะครับ235 บาท นะฮะเน็ตไม่อั้น นะครับเน็ตไม่อั้นใช้ได้เต็มที่เลย นะครับ30 เมก ซึ่งแนวโน้มว่ามันจะถูกลงกว่านั้นอีกนะครับจากเดิมเนี่ยก็ราคาเนี่ยผมใช้10 เมกตอนนี้เขาก็บอกว่าใช้ไปเลย30ซึ่งแน่นอนอนาคตเน็ตมันจะเร็วขึ้นในขณะที่ผมอาจจะจ่ายเท่าเดิมหรือว่าถูกลงซะด้วยซ้ำนะครับทีนี้สิ่งที่ เป็นข้อได้เปรียบนะครับของ M-commerce เนี่ยที่ มันได้เปรียบกว่า e-commerce เนี่ยก็คือว่า mobility เนี่ยครับด้วยตัวที่ว่ามันสามารถเคลื่อนย้าย เนาะด้วยลักษณะของ mobile เนาะ mobile ก็แปลว่าการเคลื่อนย้ายอยู่แล้วเนี่ยมันสามารถเคลื่อนย้ายจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งได้ นะครับมันเป็นระบบที่ไร้สายนะครับการตอบสนองกับผู้ใช้งานเนี่ยมัน หลากหลายมากขึ้นนะครับระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตมันเข้าถึงได้มากขึ้น อุปกรณ์เกือบทุกชิ้นต่ออินเทอร์เน็ตได้นะครับทำให้ผู้ใช้บริการเนี่ยมันมีอยู่ทั่วไปเลย ทุกที่ก็มีผู้ใช้บริการที่ไหนอินเทอร์เน็ตถึงที่นั่นก็สามารถใช้ commerce ได้ นะครับซึ่งทุกวันนี้นะครับนอกจากในส่วนของ mobile ที่มันเข้าถึงกลุ่มผู้ใช้ได้ หลากหลายแล้วนะครับตัวของโน้ตบุ๊กเองตัวของ PC เองนะครับก็อาจจะมีเรื่อง ของน้ำหนักที่มันลดลง นะครับเบาขึ้นพกพาได้ง่ายขึ้น นะครับตอนนี้โน้ตบุ๊กตัวเบาๆหน่อยนะครับอย่างจะเป็นของ Apple เนาะ ก็จะเป็นของตระกูล MacBook นะครับมีของ ASUS ใช่ไหมฮะที่เป็นตัวเบาๆบางๆนะครับ เอาไว้ไปนั่งจำที่ต่างๆได้แบตทนๆนะครับซึ่งราคามันทุกวันนี้มันไม่ได้แพง ที่แบบเราจับต้องไม่ได้แล้วนะครับด้วยความของที่มันเป็น mobility นะครับหรือมันเคลื่อนย้ายได้มันก็เลยทำให้ได้รับความนิยมอยู่เรื่อยๆนะครับ อันต่อมาก็คือในส่วนของการเข้าถึง นะครับคือเราถ้าเรามีอุปกรณ์การสื่อสารพวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น mobile ตัวไหนก็แล้วแต่นะครับอาจจะเป็นMacBook เป็นมือถือเป็นแท็บเล็ตหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย แค่มีอินเทอร์เน็ตเราก็สามารถเข้าถึงระบบอีคอมเมิร์ซได้ถูกไหมครับ อะไรก็ได้เราเข้าถึงได้หมดทำให้ ตัวสื่อนะครับตัวสื่อพวกนี้นะครับอุปกรณ์สื่อสารพวกนี้ได้รับความนิยมมากขึ้นใช้ได้อย่างกว้างขวางมากขึ้น นะครับทุกคนมีโทรศัพท์ครับไม่มีใครที่ไม่มีโทรศัพท์ นะฮะทุกคนเข้าถึงอินเทอร์เน็ตครับ ส่วนใหญ่เข้าถึงอย่างนักศึกษาตอนนี้ก็เข้าถึงอินเทอร์เน็ตอยู่ ถูกไหมฮะถ้าคุณไม่ได้เข้าถึงอินเทอร์เน็ตคุณก็ไม่ได้มานั่งฟังผมพูดอยู่อย่างนี้ ถูกไหมฮะ อันต่อมาเนี่ยก็เรื่องของการใช้งานเรื่องความแพร่หลายเนาะ ทุกหย่อมหญ้าครับมันอินเทอร์เน็ตเข้าถึงก็สามารถใช้ระบบ commerce ได้เหมือนกันนะครับแล้วนอกจากนั้นก็คือเรื่องของความสะดวกในการพกพานะครับ ทุกวันนี้อุปกรณ์มันชิ้น เล็ก นะครับบางนะครับใส่กระเป๋าเสื้อได้ใส่กระเป๋ากางเกงได้ นะครับเดินไปไหนมาไหนก็ได้นะครับทำให้มันได้รับความนิยมนั่นเอง นะฮะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของแรงผลักดันที่ทำให้เกิดตัว e-commerce ก็แล้วกันเรามาพูดเรื่องแรงผลักดัน เนื่องจากว่าธุรกิจในรูปของ e-commerce เนี่ยจำเป็นจะต้องอาศัยเครือข่ายการสื่อสารแล้วก็เทคโนโลยีนะครับ อื่นๆที่มันเกี่ยวข้องนะครับเพื่อเชื่อมโยงลักษณะของธุรกิจนะครับคือเชื่อหรืออาจจะบอกว่าเป็นการเชื่อมโยงระหว่าง ผู้ประกอบการ กับผู้ใช้บริการ นะครับด้วยลักษณะของเทคโนโลยีในปัจจุบันเนี่ยทั้งของโทรศัพท์เคลื่อนที่เนี่ยนะครับซึ่ง ความสามารถของโมบายณปัจจุบันเนี่ยมันแทบจะเทียบเท่าคอมพิวเตอร์อยู่แล้วนะ ฮะอย่าง iPad ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ ผมก็ทำงานแทนเครื่องคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับแล้วตัวของ ราคาเนี่ยมันก็ถูกลงมาเรื่อยๆนะครับขณะที่มี โทรศัพท์รุ่นใหม่ๆแท็บเล็ตรุ่นใหม่ๆ เกิดขึ้นตัวที่ เก่ากว่านะครับราคามันก็ถอยลงเรื่อยๆซึ่งไอ้คำว่ามันเก่ากว่าไม่ได้แปลว่ามันใช้ไม่ได้ในระบบ commerce นะฮะ มันก็ยังใช้ได้ นะมันก็เข้าเน็ตได้ ซื้อของได้โน่นนี่นั่นได้นะครับทำธุรกรรมทางอินเทอร์เน็ตได้ นะครับเราซื้ออันนั้นก็ได้ถ้าเราเอาแค่ใช้งานนะครับ ทีนี้สิ่งที่เราจะต้องรู้อีกอย่างหนึ่งในส่วนของโครงสร้างนะครับในส่วนของโครงสร้างของ พาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ย นะครับสิ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประเทศเรามีกฎหมายเยอะแยะครับ ส่วนทำได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ ประเทศเรามีกฎหมายเยอะ รองรับ หลายๆสถานการณ์หลายๆโอกาส นะครับแต่ ถึงเวลาจริงใช้ได้ไม่ได้ค่อยว่ากันอีกทีเนาะ กฎหมายอันแรกนะครับร่างพระราชบัญญัติกฎหมายเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับอันที่2ก็เป็นร่างพระราชบัญญัติเหมือนกันครับว่าด้วยธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็มีร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์นะครับ ร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานสารสนเทศให้ทั่วถึงและเท่าเทียม แล้วก็มีเรื่องของร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการโอนเงินอิเล็กทรอนิกส์ เดี๋ยวมีอีกบทหนึ่งเลยนะครับที่จะพูดเรื่องนี้กันนะครับอันนี้เราพูดคร่าวๆไว้ก่อนว่าเนี่ยคือกฎหมาย6ฉบับที่เกี่ยวข้องกับพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ นะครับ ทีนี้ ในการที่เราเนี่ยนะครับจะดำเนินการเกี่ยวกับพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะครับสิ่งที่ เราจะต้อง เตรียม นะครับเตรียมก็คือไม่ใช่ว่าสมมติว่าเฮ้ยฉันอยากขายของอ่ะ นะครับอยากขายของ ทะเลอะทะล่าไปขายเลยมันก็ไม่ได้ นะครับมันก็ต้องมีการ เตรียมการนะครับมีขั้นตอนต่างๆขั้นตอนในการดำเนินงานนะครับขั้นตอนในการจัดการกับเกี่ยวกับ ลักษณะของธุรกิจ นะครับทีนี้เราพูดถึง e-commerce กันนะครับลักษณะของธุรกิจที่เป็น e-commerce เนี่ยคือมันต้องอยู่บนอินเทอร์เน็ตถูกป่ะดังนั้นเนี่ยเราก็เลยจะพูดถึงในเรื่องของการจัดการเกี่ยวกับ ร้านค้าที่เป็นออนไลน์บนอินเทอร์เน็ตนะครับอันดับแรกเลยผมเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือออนไลน์เนี่ยสิ่งแรกที่คุณต้องทำคือข้อที่1สำรวจโอกาสทางการตลาดด้วยระบบการค้นหาข้อมูล คุณต้องหาก่อนนะครับว่า โอกาสที่ ลูกค้าจะมาซื้อเราเนี่ยมันมีมากน้อยแค่ไหนลูกค้าต้องการอะไรนะครับ ทั้งตัวสินค้าและบริการนะครับแต่ว่าพอเรามาอยู่บนโลกอินเทอร์เน็ตแล้วเนี่ยเรามี tool เนาะเรามี tool มีเครื่องมือในการค้นหา เยอะแยะมากมายเลยนะครับอย่าง Google อย่างเงี้ยนะครับ เราสามารถสืบค้นอะไรต่างๆได้หรือว่าคุณใช้แพลตฟอร์มตัวอื่นบางท่านอาจจะขายของอยู่บน Facebook นะครับบน Instagram นะฮะอยู่บน TikTok ก็ได้ตอนนี้ TikTok Shop ก็มีใช่ไหม Line Shop ก็ได้นะครับ Line Shop หรือ Line Market ฮะผมจำไม่ได้ละนะครับคือมันขายของพวกนั้นได้แต่การที่คุณจะเอาของไปขายเนี่ยคุณก็ต้องทำการ survey ก่อนถูกไหมฮะต้องสำรวจก่อนค้นหาก่อนซึ่งตรงนี้เราสามารถสืบค้นได้อาจจะผ่านทางตัว ของ Google เองนะครับหาในภาพรวมนะครับหรือไม่ก็ไป search ตามถ้าคุณใช้แพลตฟอร์มของ Facebook ก็ไป search ในแพลตฟอร์มของ Facebook นะครับ เพื่อให้ดู ตัวของลูกค้าแล้วก็ดูของตัวคู่แข่ง ต่อมาก็คือเรื่องของการวางแผนทางการตลาดนะครับว่าคุณจะดำเนินการยังไงแล้วก็พัฒนาในตัวของเว็บไซต์ที่เป็น e-commerce นะฮะซึ่งเว็บไซต์ในตัวของ e-commerce เนี่ยมันก็สามารถทำได้2อย่างคือ1เราสร้างขึ้นมาเลยนะครับให้โปรแกรมเมอร์สร้างขึ้นมาให้2คือใช้ซอฟต์แวร์สำเร็จรูป นะครับเราจะใช้ซอฟต์แวร์สำเร็จรูปตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ ที่ผมเคยใช้ก็จะมีของ OpenCart นะครับของWooCommerce นะครับหรือไม่ก็อาจจะเป็นเว็บสำเร็จรูปอย่างเทพช็อป หรืออาจจะไปฝากขายอยู่ใน Shopee Lazada Alibaba นะครับได้หมดเลย นะครับถ้าสมมติว่าเรา ตั้งใจจะสร้างเองนะครับก็ต้องมีการนำเว็บไซต์เข้าสู่ระบบอินเทอร์เน็ต ต้องมีการจัดตั้งเว็บไซต์นะครับก็อาจจะต้องไปจ่ายค่าพื้นที่ในการจัดเก็บเว็บไซต์นะครับแล้วก็ค่าชื่อ domain name คือชื่อเว็บเราอ่ะ อันนี้เป็นรายปีนะครับจ่ายเป็นรายปี จากนั้นก็มีการยิงโฆษณานะครับมีการโฆษณาประชาสัมพันธ์เว็บไซต์ต่างๆนะครับที่เรามาได้ยินคำว่ายิง ad ยิง ad กันนั่นแหละ นะครับ ก็ แล้วแต่เราจะยิงไปที่ไหนนะครับ บางคนก็อาจจะยิง ad ซื้อ ad ของ Google นะครับเพื่อให้เกิดหน้าโฆษณาของ Google บางคนก็ไปซื้อโฆษณาของ Facebook นะครับบางคนก็ไปซื้อโฆษณาโน่นนี่นั่นอะไรว่ากันไปนะครับ เสร็จแล้วก็ติดตามนะครับติดตามผลปรับปรุงแล้วก็บำรุงรักษานะครับในตัวของ เว็บไซต์เรานะครับซึ่งในหัวข้อพวกนี้เดี๋ยวเราจะมีอีกบทหนึ่งที่พูดถึงนะครับ ทีนี้เรามาสรุปกัน นะเรามาสรุปกันถึงหน้าสุดท้ายละ นะครับโครงสร้างพื้นฐานของพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นะครับหรือองค์ประกอบหลักเนี่ยสำคัญทางด้านเทคโนโลยีนะครับเพื่อ ที่จะนำระบบพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นะครับมาใช้งานเนี่ยจะมีด้วยกัน4ส่วนนะครับก็ได้แก่เครือข่ายช่องทางการติดต่อสื่อสารการจัดรูปแบบการเผยแพร่และก็ระบบรักษาความปลอดภัยนะครับอันนี้คือ4อย่างที่คุณจะต้องมีนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของกระบวนการสั่งซื้อของลูกค้านะครับการค้นหาสินค้าการทำการสั่งซื้อนะครับแล้วก็การหยิบสินค้าใส่ตะกร้ากำหนดวิธีการชำระเงินนะครับเลือกรูปแบบวิธีขนส่ง นะครับจนกระทั่งสิ้นสุดกระบวนการในการสั่งซื้อ นะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ โครงสร้างพื้นฐานนะครับแต่ละส่วนเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีแยกเป็นบทบทแยกออกไปอีกนะครับมันไม่ได้มีแค่นี้นะ อันนี้ก็คือ เป็นในส่วนของเขาเรียกอะไรล่ะ intro เนาะเป็น intro ว่าเนื้อหาของเราที่เราจะพูดถึงกัน ในบล็อกเนี่ยนะครับในการเรียนวิชาเนี่ยนะครับเราจะมีประมาณแค่นี้บางส่วนผมไม่ได้ลง detail ให้นะฮะไม่ได้ลงรายละเอียดให้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ ไปคุยกันอีกทีตอนที่เราแยกบทออกไปนะครับอย่างเช่น ระบบรักษาความปลอดภัยนะครับเดี๋ยวเราจะมีอีกหนึ่งบทเลยนะครับ เรื่องรูปแบบของการจัดการการเผยแพร่เนื้อหาเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมีอีกหนึ่งบทนะครับเรื่องของการ ซอฟต์แวร์สำเร็จรูปที่เราจะมาใช้ซึ่งอันเนี้ยผมก็เตรียมซอฟต์แวร์อยู่ไว้ให้ร้านหนึ่งตัวนะครับซึ่งค่อนข้างจะใช้ง่าย แล้วก็มันเป็นภาษาไทยด้วย นะครับ มีความยืดหยุ่นพอสมควร ในบ้านเราเนี่ยมีการใช้กันค่อนข้างจะเยอะเลยแหละสำหรับซอฟต์แวร์ตัวนี้ ให้เราได้ลองเล่นกันนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นโครงสร้างทั้งหมดที่เราจำเป็นที่ต้องเรียนรู้กันในเทอมนี้ อ่ะโอเคนะครับสำหรับใน part นี้ก็คงเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับ เราเจอกันใน part ต่อไปครับผม